มาค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่า FC แฟนคลับแห่โฟกัสนะคะ หลังจากที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องหลุดปากพูดชัดค่ะพี่น้อง ทุกครั้งที่น้องมีการไปขายบัตรไปขายตั๋วอยู่หน้างานเนาะพี่น้องเนาะ น้องเอาค่าจ้างเท่าใดนะคะ ล่าสุดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะออกมาอย่างชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะว่าน้องเอาค่าตั๋วเท่านี้นะคะ เดี๋ยวสิให้หลายคนไปเบิ่งคลิปกันจักหน่อยซะก่อน บอกเลยนะคะว่าฟังดีๆนะคะ ฟังดีๆ เอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
ไม่มีค่าจ้างค่ะ บอกเพิ่มเลยเนี่ย สองคน สองคน
จักบาทก็ ศูนย์ยังพูดเนี่ย ศูนย์ว่าซั่น ช่วยฟรีค่ะ น่ารักเลยค่ะ พอมาฮอด ถ้ามีตู้ขายตั๋วเพิ่นก็จะมาขายตั๋วเลยค่ะ ได้ยินเสียงเช็คซาวด์ก็สิฟ้าวแล่นไปเช็คซาวด์กลับมา เช็คซาวด์เสร็จแล้วก็กลับมาขายตั๋ว เป็นแบบนี้ทุกมื้อค่ะ จนถึงเวลาแต่งหน้า เวลาแต่งหน้าแล้วเพิ่นก็จะไปแต่งหน้า
โอ้ย โอ้ย เอา มื้อนี้มา เข้าทางลัด
มาแม่
นี่เข้าทางลัดพี่น้อง
ได้ ได้
กินได้ พี่มอนนะ
ไปแม่จัว
นั่นแหละค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใด เรียกได้ว่าน่ารักมากๆ สมกับเป็นบอสน้อยอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ ถือว่าเป็นขวัญใจเจ้าภาพเนาะพี่น้องเนาะ ในทุกครั้งนะคะที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการไปขายบัตรขายตั๋วอยู่หน้างานนะคะ ทุกครั้งที่น้องไปทำการแสดง และเวลาที่นี่ล่ะน้องได้เห็นตู้ขายตั๋วค่ะพี่น้อง น้องก็สิมักแบบไปขายซอยเจ้าภาพ เรียกได้ว่าเจ้าภาพนี่ยิ้มแก้มปริเลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวนะคะ หนึ่งเดียวที่ทำแบบนี้ ศิลปินที่แบบว่าเอิ้นว่าแบบน่ารักขนาดนี้วันเถาะนะคะ มาขายบัตรขายตั๋วนะคะ ปกติแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เชื่อว่าหลายคนนี่ คันเว้าถึงเรื่องขายบัตรขายตั๋วนี่ หลายคนขอบายวันเถาะ เพราะว่าการขายบัตรขายตั๋วนี่บ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้ค่ะพี่น้อง อย่างแรกเลยที่การที่คุณไปขายตั๋วแล้วสิต้องเจอก็คือ อย่างแรกก็คือต้องคำนวณเงินถูก แล้วก็อันที่สองก็คือต้องทอนเงินถูกเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ต้องนับคนว่ามาจักคนแน่ สมมุติว่าบัตรราคา 120 120 มาหว่างแปดคนจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ก็ต้องคูณให้ถูกเด้ แล้วก็สมมุติว่าเพิ่นเอาแบงค์พันแบงค์หยังมาให้ ก็ต้องทอนเงินให้เพิ่นถูกวันเถาะ โอ้ย สับสนปวดหัวค่ะพี่น้องนะคะ การที่เราจะไปทำอะไรลักษณะแบบนี้นี่ หลายคนมองว่าขอผ่าน หลายคนว่าจั่งซั้น เรื่องเกี่ยวกับการเงินการคูณเงินนี่ หลายคนบ่มักเอาเลยล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าน่ารักมากๆ น้องเฮ็ดแบบนี้แล้วน้องรู้สึกม่วน น้องรู้สึกแบบมักนะคะ อันนี้ก็บ่ได้ว่ากันนะคะ เจ้าภาพนี่แฮ่งยิ้มแก้มปริเนาะพี่น้องเนาะ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจเจ้าภาพจริงๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นหยังจั่งบอกว่า เจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน จั่งมีการแบบว่าจ้างอุ๋งอิ๋ง ว่าจ้างวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอีกต่อในปีหน้า ก็เพราะความน่ารักของน้องแบบนี้นี่ล่ะ เป็นจั่งใดแน่คะพี่น้อง สำหรับคลิปที่ได้ขึ้นให้หลายคนได้เบิ่งได้ฟังเมื่อสักครู่นี้ ชัดเจน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบอกชัดเลยนะคะว่า น้องนะคะเอาค่าตั๋วบ่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ปกติแล้วนะคะ การที่ศิลปินดังนะคะมาทำอะไรลักษณะแบบนี้ หรือว่าจะไปออกงานตามหม่องหั้นหม่องนี้จั่งซี้แหมคะพี่น้อง แน่นอนค่ะว่าต้องมีค่าตั๋วนะคะ แต่สำหรับอุ๋งอิ๋งน้องพูดชัดเลยนะคะว่า บ่ หนูบ่เอาค่าโต หนูทำให้ฟรี อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ล่ะ น้องขายบัตรให้ฟรีๆ นะคะ นี่คือคำเว้าของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ซึ่ง FC แฟนคลับหลายคนมองว่า ป๊าด เด็กน้อยอิหยังสมาตาฮักแท้ แล้วหลังจากนั้นค่ะพี่น้อง ทางด้านเจบีก็ได้เว้าต่ออีกนะคะว่า โอ้ย น้องน่ารักแฮง เวลาที่น้องมาถึงงาน น้องก็มักสิแบบนี้ล่ะ ไปขายบัตรขายตั๋ว ถ้าน้องเห็นเพิ่นมาตั้งตู้ขายบัตรจั่งซี้ น้องก็สิแบบว่ามักไปนั่งขายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ การที่มีอุ๋งอิ๋งไปนั่งขายบัตรอยู่หน้างานนี่ บ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะพี่น้อง เป็นการเอิ้นลูกค้าไปอีกรูปแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ห่าลางคนนี่บ่กล้าตัดสินใจค่ะพี่น้องว่า โอ้ย สิซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปเบิ่งบ่น้อ จั่งซี้แหม หลายคนพากันตัดสินใจนะคะ แต่ว่าพอได้เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือบ่คิดยากเลยค่ะพี่น้อง ตัดสินใจไปซื้อบัตรทันที ก็ถือว่าเป็นการเอิ้นลูกค้าอีกรูปแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดผู้ใดก็อยากแบบนี่ล่ะ มาพ้อมาเห็นมาถ่ายรูปมาขอจับมืออีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วพอน้องมาขายบัตรอยู่หน้างาน ก็คือแบบเฮ็ดให้หลายๆ คนมารวมตัวกันอยู่หน้างานหม่องขายตั๋วจั่งซี้แหม ก็เฮ็ดให้ได้ลูกค้าเพิ่ม เรียกได้ว่าเจ้าภาพนี่ยิ้มแก้มปริวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ขวัญใจเจ้าภาพอีหลีนะคะ เอาแล้วนี่ล่ะค่ะพี่น้อง และเจบีเพิ่นก็ยังได้เว้าต่ออีกไปนะคะว่า อุ๋งอิ๋งน้องขายบัตรขายตั๋วแล้ว พอสมมุติว่าได้ยินเสียงดนตรี น้องก็สิขึ้นไปเช็คซาวด์ ก็คือเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ เรียกได้ว่าหน้าที่ของอุ๋งอิ๋งนะคะ น้องก็จะทำแบบนี้ของน้องในทุกๆ วันนะคะ แล้วพอเช็คซาวด์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง น้องก็สิลงไปแต่งหน้า ไปเฮ็ดผมนะคะ ไปนี่ล่ะ เตรียมบทนะคะ ซ้อมของเจ้าของวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นว่าน้องมีระเบียบวินัยในการทำงานมากๆ จากที่ได้เบิ่งเด้ค่ะพี่น้อง จากที่ได้เบิ่ง จากที่ได้ติดตามอุ๋งอิ๋งมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ บ่ต้องถาม บ่ต้องสืบเลยล่ะ ทำไม FC แฟนคลับ ทำไมแม่ๆ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนจั่งพากันฮักน้องหลายขนาดนี้ ก็เพราะอุ๋งอิ๋งน้องเป็นแบบนี้ล่ะนะคะ สำหรับชุดมื้อคืนนี้แอดมินได้เห็นแล้วค่ะพี่น้อง เป็นชุดสีน้ำเงินนะคะ แบบ อุ้ย ว่าแม่นเจ้าหญิงนะคะ ว่าแม่นเจ้าหญิงในนิยาย ทรงผมอิหยังต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเพอร์เฟกต์เลยนะคะ เลยเฮ็ดให้แอดมิน สิว่าจั่งใดล่ะ ย้อนกลับไปเบิ่งอีกรูปหนึ่งนะคะ เป็นรูปที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการไปจับปลาอยู่นาเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือคนละคนเลยเด้อค่ะพี่น้อง อยู่บนเวทีก็สิสง่างามอีกแบบหนึ่ง แต่พออยู่หลังเวที อยู่ทางหลังเวที น้องอุ๋งอิ๋งน้องก็สิเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดแน่หมู่เจ้าว่านะคะ หลายคนมองว่าอุ๋งอิ๋งเหมือนมีสองร่างภายในตัวเนาะพี่น้องเนาะ คันน้องได้อยู่เทิงเวทีนี่ก็คือเด่นสง่าสวยงามมากๆ แอดมินได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่านี่ล่ะ ติดตามคนไม่ผิดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ รู้สึกว่านี่ล่ะ ตั้งแต่ที่ได้ตัดสินใจติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาจนฮอดซุมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ไม่ผิดหวังเลยสักวันเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ผิดหวังเลยสักวัน อ้าว นั่นล่ะ FC แฟนคลับ คิดเห็นว่าจั่งใดแน่ก็สามารถคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับการที่อุ๋งอิ๋งน้องไปขายบัตรขายตั๋วอยู่หน้างานแต่ละมื้อแต่ละเทื่อ เรียกได้ว่าสำหรับในช่วงนี้ค่ะพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงคิวการคิวงานนี่แน่นแฮงเด้ แล้วก็เป็นช่วงของฤดูหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแบบเต็มโตแล้วล่ะนะคะ ตอนนี้ทางร้อยเอ็ดนี่ก็คือหนาวคักเลยเด้อค่ะพี่น้อง มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็คือลมแฮงบักคักเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ลมหนาวมาบักคักเลยล่ะนะคะ ตอนนี้ก็คืออากาศหนาวเย็นบักคักเลยล่ะค่ะพี่น้อง ทางใดอากาศเป็นจั่งใดแน่ก็ลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้ บางหม่องบางพื้นที่ก็ว่ากันว่าฮอดน้ำท่วมพู้นล่ะ โอ้ แฮ่งเป็นตาหนาวคักเนาะพี่น้องเนาะ ก็ส่งกำลังใจให้สำหรับหลายๆ พื้นที่วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ก็สู้กันไป วันเถาะ คันหน้าหนาวก็หาเสื้อแขนยาว หาแนวมาเฮ็ดให้เจ้าของอบอุ่น ร่างกายอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ จั่งบ่เจ็บบ่ป่วยบ่ไข้วันเถาะนะคะ ก็ตามฤดูกาลไปเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนบอกว่าช่วงหน้าหนาวนี่ล่ะนะคะ ช่วงหน้าหนาวนี่ล่ะ แฮ่งไปเบิ่งหมอลำแฮ่งม่วน หลายคนว่าจั่งซั้นนะคะ มันก็แม่นอีหลีเด้ค่ะพี่น้อง แบบหน้างานก็สิมีข้าวจี่ขายจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ห่าลางคนเอาฮอดผ้าห่มไปตุ้มไปเบิ่งนะคะ ไปนั่ง อุ้ย อบอุ่นแฮงวันเถาะนะ เอา ก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย เอาเรื่องราวเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาให้หลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็มาสวัสดีค่ะ